พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าทุกข์ยากกำปากดำกินมันหมก ถ้าบ่กินหมกมันปากบ่ดำนอป่านนี้ 10 นิ้วน้อยๆลุงแม็กโดโน่นะครับ ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ช่องน้องไม่ฝากกด Subscribe กดติดตามให้นำแน่เด้อนะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับให้การสนับสนุนโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วคนโกวันนี้นำพาพี่น้องนะครับมาชมงัวใหญ่ของฟาร์มงัวพ้นพออุดมนะครับหลังจากเคยเลี้ยงงัวน้อยงัวกลางมาแล้วนะครับ หันมาเลี้ยงงัวใหญ่โดยเห็นเม็ดเงินที่มันแตกต่างนะครับมื้อนี้ไปฟังมุมมองวิสัยทัศน์และก็เบิ่งงัวงามๆของเพิ่นนะครับ พอยังก็ครับ
พ่ออุดม
พิกัดบ้านยังก็
บ้านคำโพตำบลท่าสร้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ
สว่างวีระวงศ์
ครับผม
ตัวนี้ ท้องอีกเดือนหนึงออก
แม่นครับวันที่ 15 ตุลาที่คลอดแท้แน่นอนครับคือมีใบแม่นครับสมปีศาจแดง
อ๋อ กอดแท้เนาะ ครับผม
ตัวนี้คลอด
ตัวนี้อยู่มานำหลายปีแล้วบ่ครับ
อยู่ ปีกว่าครับ
ปีกว่า
แม่นครับ
ได้3ลูกล่ะ
สองลูกครับลูกที่สาม
ลูกที่3ในท้อง
แม่นครับ
อีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งวันที่ 15 ตุลาครับหลอด
อีกเดือน 15 ตุลาครบกำหนด
แม่นครับแม่น มีใบมีหลอด
ลูกปีศาจแดง
แม่นครับ
งามอยู่ส่งเพิ่น สีบ่ต้องห่วง นี่ถ้าเป็นล่างว่านี่ยางงามเลยนี่
ว่าอบไอ้น้ำอยู่ครับ
อบสปาอยู่ช่วงนี้
ปลา
ลูกปีศาจแดงครับตัวนี้ลูกสาวเพิ่น เปิดไปแล้วนะครับ 60,000 ถ้วน ล่อเข้ามาเอาไปอย่างเดียว หนังหนาสีบ่ต้องห่วง เข้มแห้งเนาะ สีนี่ถือว่าชัดแห้ง อยู่นี่ สมปีศาจแดงมาหลายตัวแล้วเนาะ
แม่นครับแม่น
ผลงานมักมองใด
มักมันหนาแล้วก็ใหญ่ไว้
หนาใหญ่ไว้
แล้วก็สีแดงเข้ม
สีนี่ชัด
แม่นครับแม่น
ถือใจเลย
ถือใจครับถือใจ
โอ้ตั้งแต่ลูกปีศาจแดงขายไปนี่ราคาบ่ผิดหวัง
แม่นครับ8 เดือนนี่บุรุษตัวละ70,000ตัวนี้ผมขาย65,000นี่ตัวนี้ แม่นครับแม่น
65,000บักอย่างงามเลยเนี่ย
ครับ
เขาก็8 เดือน
แม่นครับ
ถ้าได้ปีหนึงนี่ เพิ่ขึ้น90,000หรือแสนนี่นะ
แม่นครับเพราะว่าผมเลี้ยงแม่บอกหน้าผมบ่กักลูกงัว
โอ้
ผมขายลูกงัว
ขายลูกงอกไป
แม่นครับแม่นถ้าแม่มันผมบ่ขาย
เออมันให้ลูกงามสุดโตเนาะ
ตัวนี้ให้ลูกงามผมก็จงเป็นแม่บอกนะครับ
โอ้ ปัญหามีบ่ในการเลี้ยงงัว
มีปัญหาแต่ว่า มาเริ่มต้นใหม่ครับรุ่นงัวใหญ่เฮาก็บ่ทันได้ชำนาญปานใดแต่ว่าก็ศึกษาไปเรื่อยๆคือกันครับ
หลังจากปรับเปลี่ยนจากงัวน้อยงัวกลางมาเลี้ยงงัวใหญ่
แม่นครับแม่น
โอ้แต่ว่ามีความแตกต่างสูง
ถือว่า แม่นครับเม็ด เงินมันดีกว่ากันแน่คือ ราคามันบ่คือกันครับ
ต่างเลย
ต่างครับ
โอ้
แล้วก็ผู้ส้มนี่สิเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าผู้เพิ่นมักงัวงาม เพิ่นก็จังซื้อผู้เพิ่นมักงัวบ่งามเพิ่นก็บ่เอาหรอกเพราะว่าราคามันสูง
อันนี้งัวพวกนี้คือเลี้ยงนี่เลี้ยงทำเงิน
แม่นครับแม่นตัวนี้บ่ได้สนเข้าก็ได้แล้วครับ6-7 หมื่นตัวนั้นสนเข้าก็ได้หมื่นสองหมื่นโอ้ยง่ายครับมันต่างกันนะครับ
นั่นคือกำไรมัน ต่างกันแห้ง
แม่นครับแม่น
โอ้หลังจากเปลี่ยนมานี่เฮ็ดให้ เรื่องของการเงินดีขึ้นบ่
แม่นครับ
ดีขึ้นกว่าเก่า
ได้ก็บ่ขาดบ่เกินนะครับ
บ่ขาดบ่เขิน
แม่นครับ
ถือว่าเฮาขายตัวหนึงนี่เฮาก็อยู่ได้เกือบปีพุ่นละไป
แม่นครับเฮ็ดหน้าเดี๋ยวนี้เขาก็บ่เกินโลละ7 บาท8 บาท
ได้ลูกงัวตัวหนึง
ก็อยู่เบิดปีได้เลยครับ
ได้หกเอาสู้เราลูกของเฮาเองได้60,000นี่
แม่นครับ
เฮ็ดหน้าขายข้าว60,000นี่ทงบักไงเด้
วงบักไงพุ่นแล้วครับ
เบิดปุ๋ยบ่น้อย
บ่น้อย
ต่างแห้ง
ต่างครับต่าง
โอ้อนาคตสิขยายบ่ครับ
ขยายครับขยายคือผมอยากเฮ็ดคอกใหม่ ฝนนี่ล่ะผมเฮ็ดคอกใหม่แล้วเพราะว่าคอกมัน
นี่คือเห็นปัญหาแล้ว
แม่นครับ
คอกเพิ่นจะเละจักหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันเล็ง
แม่น
เพิ่นเห็นปัญหาเพิ่นก็จะค่อยๆแก้ไป มาโดนแล้วบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้มาประมาณเอามา4 เดือนครับ
4 เดือนเหรอ
แม่นครับ
หัวอาหารบ่
บ่ครับบ่ครับพื้นบ้าน
หญ้ากับเฟืองธรรมดา
หญ้ากับเฟือง
ตัวนี้บามันลูกกระทบ
แม่นครับ
สีงามนะครับ หูเนี่ยได้
หูได้อยู่ครับ
โครงสร้างบ่ต้องห่วง
แม่นครับแม่น
ตอนนี้ผสมไปแล้ว
แม่นครับ
จักเดือนครับผสมไปแล้ว
ผมก็ผ่าน2 รอบครับ40 มื้อ
รอบ
40 มื้อแล้วครับ40 มื้อแล้ว
40 มื้อ
40 มื้อ
รอผล
ครับผม
ตอนนี้เปิดไป2เขาให้15ยังบ่ขายนะครับ
บ่ขายครับเอาไว้
มีคนให้15แล้วเพิ่นยังบ่เปิดเด้อนะครับ งาม
งัวเกียกขี้
ฝนตกน้ำหลายคอกมันอยากเปื้อนจักหน่อยหนึง
คอกเละครับ
เลี้ยงมาโดนแล้วบ่ครับงัวนี่
งัวนี่เขาก็ได้2 ปี 2 ปีประมาณ4 เดือนครับ
เริ่มเลี้ยงงัวมา
ว่าเริ่มเลี้ยงงัวบ่เลี้ยงสุดนี่3 ปีแล้วครับ
เริ่มหันมาจับงัวใหญ่นี่โดนแล้วบ่
3 ปีครับ
3 ปีเมื่อก่อนเลี้ยงแบบประเภทใด
แม่น เลี้ยงงัวกลางครับ
งัวกลาง
แม่นน้อยไปหากลางครับ
แตกต่างบ่
แตกต่างครับ
หลังจากมาจับงัวที่มัน
แม่นครับ มันเห็นผลไวกว่ากัน
ชัดเจนเลย
ชัดเจนครับ เพราะว่าลูกมันครับผมเลี้ยงอยู่นี่หาหกแม่ผมก็ได้อยู่ลูกมันตีขึ้นครับ
เป็นการเลี้ยงอันแม่บอกขุนเอาลูกเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
เลี้ยงขายลูกไปเรื่อยๆตัวใดงามเก็บไว้
แม่นครับ แม่น
ขายไปหลายที่สัน3 ปี
อุ้ยหลายครับหลายตัวอยู่
หลายตัว
ประมาณ10 กว่าตัวแล้วครับขาย
ซื้อเขามาเรื่อยๆนำ
แม่นครับแม่นหมุนเวียน
ซื้อมา105,000
แม่นครับ
105,000นี่บ่แม่นว่าไปซื้อเอาโลด
บ่ครับ
เฝ้าอยู่เป็นปี
เฝ้าอยู่เป็นปี
อยากได้อีหลี
อยากได้อีหลีครับ
โอ้แสดงว่ามันมีความไอ้ผูกพันทางใจกันอยู่
ใจนะครับว่ามันขาใหญ่เรื่องดีหรือว่าขวนก็งามท้ายก็ดี
ฮะ ว่าแม่นอกไง
พวกหางเหืองนี่ดีเบิดนะครับ
แน่น
ดี
ท้องบ่มีโย
ครับ ขาแข้งบายได้เบิด
งัวแม่สาว
แม่สาวครับ แม่สาว
หูแห้ง
หูครับ หู
อู้ สูงแฮงครับ ใหญ่เลย ขาใหญ่
ครับ
จับได้เบิด
บายได้เบิดทุกอย่างครับ
มันสิขี่ได้พุ่น
เครื่องแม่ เครื่องก็ได้เบิดครับตัวนี้
ทุกอย่างบ่มีตำหนิ
มีตำหนิครับ
มักจนไปเฝ้าเอาพุ่นละไป
เฝ้าครับ เฝ้าตัวนี้ เฝ้าเอาเลย
เฝ้าเอาเลย อยากได้แม่บอก
ได้เป็นแม่บอกครับ เลยไปเฝ้าเอา
โอ้ย ขายสองลูกมันเจ้าก็ได้ทุนคืนนั่นละ มันยังสาวอยู่เนาะ
ครับ บ่ทันได้ว่าสิขายหรอกครับ แต่ว่าผมเปิดไว้นั่น 20 หรือว่า 200,000 เอามีผู้กล้าซื้อ ผมกล้าขายคือกัน
เออ 200,000 นี่คันมีคนซื้อก็ขายกัน
แม่นครับ แม่น ถ้าต่ำกว่านั้นผมก็บ่ทันได้อยากว่าหรอก เพราะผมสมไปแล้วลูกมัน
ครับ
อยากได้เป็นแม่บอกไว้อยู่ หามันให้ลูกผม
มันก็สิให้ลูกแล้วนี่
ผมมักต้นโตขี้มันดีนะครับ ขนาดบ่ได้เลี้ยงหยัง เลี้ยงแต่หญ้าซื่อๆ หัวอาหารบ่ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ย ใหญ่อีหลี ขาใหญ่ คิงใหญ่ หูนำ
ครับ
เครื่องบ่ต้องห่วง สุดยอดเนาะตัวนี้ เอา สุดท้ายอยากฝากอีหยังกับคนที่คิดอยากสิเลี้ยงงัวสำหรับมือใหม่
พี่น้องอยากเลี้ยงงัวนี่บ่ ผมว่าเลี้ยงงัวใหญ่นี่มันเลี้ยงบ่ยากหรอกครับ แต่ว่าให้เวลามันแหน่ เฮา คือผมนี่ยังเลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าคอกผมมาเลี้ยงใหม่คือกัน คอกผมเละ ผมซุ่มหลายครับ จั่งว่าอยากฝากว่าเลี้ยงงัวใหญ่นี่บ่ผิดหวังครับ เลี้ยงบ่ได้ลูกมันตกมาปีหนึ่งนี่ก็ได้แล้ว 3-4 หมื่นครับ
ยังบ่ได้
ครับผม
ขี้ฮ้ายสุดล่ะ
ครับ 30,000 นี่บ่หลุด
ขี้ฮ้าย
ครับ
แต่ลูกมันที่มีลูกทั้งเบิดที่ขายพวกนี่ ลูกปีศาจแดงนี่ ต่ำสุดราคาเท่าใด
7 เดือนนี่ผมให้ได้ 60,000 ครับ งัวแม่
ถ้าเป็นงัวแม่
แม่นครับ
เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม ขอบคุณ
ครับ หลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับ